สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Korg Nano Kontrol Studio นะครับ ตัวที่เป็น MIDI Controller ใช้กับ MainStage นะครับ ที่มีอยู่ใน Mac โอ เอส นะครับ แต่คงทำไปแบบเร็วๆนะครับ สงสัยอะไรถามเอานะครับ เอาแค่เสียงพื้นๆที่เราจะใช้กันก่อน ตอนนี้หน้าตามันคือไม่มีอะไรเลย มีอยู่แค่อันเดียวเลย เสียงเดียวเลย เป็นเสียงนี้เสียงเดียวเลยนะครับ คราวนี้เราจะเพิ่มเสียงลงไปนะ เราเพิ่มเสียงลงไป ตอนนี้มันเป็น Untitled Concert เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ หรือไม่ตั้งก็ได้ ตอนนี้ครับ อ่ะ เริ่มจากตรงนี้เลย เริ่มจาก Layout ก่อนเลย หน้าตาตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้เราจะทำอะไรก็ได้นะ ตอนนี้หน้าตามันเป็นอย่างนี้ คือตรงนี้เป็นนาฬิกา ตรงนี้เป็นชื่อของเสียง เห็นไหมฮะ แล้วก็ชื่อคอนเสิร์ตข้างบน ชื่อคอนเสิร์ตนี่หมายถึงว่าเป็นเป็นชุดของเราที่เราสร้างนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ผมจะเอานาฬิกาออกเปลี่ยนให้มันเป็นให้มันเป็นคอร์ด เวลาเรากดคอร์ดอะไรลงไปตรงนี้จะบอกว่ามันเป็นคอร์ดอะไรนะครับ ตอนนี้คือมันใช้ได้แล้วแหละ ตอนนี้พารามิเตอร์ตรงนี้เราวางเข้าไปปั๊บเราก็บอกให้มันว่าจะใช้ตัวนี้เป็นอะไรแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ตรงนี้มันเป็น time เห็นไหมแต่ผมจะเปลี่ยนมัน edit assign ไม่ใช่ assign map นะครับ override อ่ะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้ว override ไป ตอนนี้มันเป็น none อยู่ เป็น none อยู่ คือไม่ไม่มีอะไร ตอนนี้ยังเป็นนาฬิกาอยู่ ผมจะเปลี่ยนตรง action ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนให้มันเป็น chord display เรียบร้อย คราวนี้เวลาเรากดคอร์ดลงไป เห็นไหมคอร์ด C คอร์ด F อ่า G เซเว่น C major เซเว่น เห็นไหมครับ นี่คือคอร์ดที่ผมกดลงไป มันก็จะบอกเราหมดเลย อ่า คราวนี้ตอนนี้เราสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเสียงตรงนี้ให้มันเป็น acoustic piano ตอนนี้เสียงเนี้ยมันถ้าเราไปดูในหน้ามิกเซอร์มันคือตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะเหมือน Logic เลย เราหน้าตามิกเซอร์มันคือหน้าตาเดียวกับ Logic เลย ตอนนี้เราก็แค่เปลี่ยน plugin ที่เราจะใช้ลงไป ตอนนี้มันเป็นเสียงเปียโนใช่ไหม ผมจะเปลี่ยน ผมไปเลือกตรง Library ตัวนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ คลิกตรงนี้หาเสียงเปียโน อ่าผมจะหาเสียงเปียโน P I A N O piano นะครับ ไฟล์อ่ามีตรงตอนนี้ขึ้นมาให้เราเลือกเลย จะเอาเสียงสมมุติว่าผมจะเป็นอะไรดีอะ acoustic piano อืม อะไรสักอย่างแล้วกันนะ ไปที่เปียโนอ่าผมเลือก concert grand นะครับ ตอนนี้มันจะเปลี่ยนเป็นเสียง concert grand แล้ว เห็นไหม นะครับ อ่า เปลี่ยนเป็น concert grand แล้วคราวนี้เราจะ control มันด้วยอะไรอ่ะ เวลาเราเล่นสดจริงๆ มันต้องมีเบามีดังใช่ไหมตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้นะ ตอนนี้ผมจะใช้ Nano Kontrol Studio ตัวที่ผมใช้ control อยู่ทุกวันเวลาผมไปเล่นนะครับ ผมแบกแค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละ แล้วก็ไปใช้คีย์บอร์ดที่ร้านเอา เป็นตัว MIDI แล้วก็ใช้เสียงจากตัว MainStage เนี่ยนะครับ คราวนี้เราจะต้องทำให้มันรู้จัก Nano Control ก่อน เห็นตรงนี้ไหม MIDI in เห็นไหมครับ ตอนนี้ Nano Control ตอนนี้ผมขยับที่ slide channel ที่หนึ่งนะฮะ slide channel ที่หนึ่งมันเป็น slide volume ซึ่งตอนนี้มันยังไม่สามารถสั่งการอะไรในนี้ได้เลยนะครับ เห็นตัวแรกตัวเลขแรกคือ vol channel มันส่งสัญญาณเข้าไป channel สิบหก เป็น control เบอร์ศูนย์ส่วนไอ้ที่เลขขึ้นวิ่งลงขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นี่คือพารามิเตอร์ที่มันส่งเข้าไปคือค่า volume ค่าวาล์วนะครับศูนย์คือปิด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คือเปิดนะครับ อ่ะตอนจะทำยังไงให้โปรแกรมมันรู้จักไปที่ Layout ก่อนครับ ไปที่ Layout ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาสไลด์เข้ามาหนึ่งตัว ผมจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะ ไอ้ชั้นคีย์บอร์ดตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นเห็นที่เป็นชั้นๆแม่สีเทาๆเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาออกก่อนนะครับ นี่มาดูตรงนี้ Display Keyboard Layer นะครับ ตอนนี้มันทำไว้สี่ ผมไม่เอาเลยก็ได้ ผมไม่เอาเลย ผมให้มีแต่ตัวคีย์บอร์ดอย่างเดียวพอ ผมจะใส่สไลด์เข้าไปแทน เอาสไลด์เข้าไปนะครับอ่าเป็น vertical vertical fader แล้วกันหนึ่งตัวพอนะครับ จริงๆมันมีให้เลือกแหละ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเล็กลงนิดนึง อ่า โอเค วางไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะ ยังไม่ทำอะไรเลยนะ ตอนนี้ผมต้อง assign ก่อนนะครับ ผมกด assign อ่ะ ยังไม่กด assign ดีกว่า เอาแบบ manual ก่อน manual ก่อน ดูตรงนี้นะ channel สิบหก control ที่ส่งเข้าไปคือเบอร์ศูนย์นะครับ เราต้องไปตั้ง channel สิบหก ให้มันตรง เพื่อจะได้เข้าใจกันง่ายๆ channel ตรงกันปั๊บ เลข number control เมื่อกี้มันเป็นศูนย์เราเปลี่ยนให้มันเป็นศูนย์ซะ มันก็ตรงกันแล้ว คราวนี้ตัวนี้ทำงานแล้ว เห็นไหม เห็นไหมครับ อันนี้ทำแบบ manual นะ manual เลย หรือจะทำอีกอย่างหนึ่งคือผมกลับเปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิม ให้มันไม่ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยน channel ไม่ตรงกันเห็นไหม ถึงเลข number จะศูนย์จะเป็นศูนย์เหมือนกันคือที่โปรแกรมรับรู้ว่าส่งสัญญาณเลขศูนย์เข้ามา แต่คราวนี้ channel channel ยังไม่ได้ตั้ง channel ไม่ตรงกันเห็นไหมครับ มันก็ไม่ทำงาน คราวนี้จะทำไง เราต้องคลิกที่ตัวนี้ก่อน ปึ้ง แล้วก็ไปกด assign ขยับตัว slide volume ที่ตัว nano control ปึ๊บทำงานแล้วเห็นไหมครับ กด assign ออก เห็นไหม แค่นี้เอง คราวนี้เราจะให้มันทำงาน ให้มัน control volume ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ เห็นไหมครับ เห็นเห็นตรงนี้ไหม เห็นที่มีปุ่มๆนี่ไหม ตอนนี้ยังไม่ขยับนะ ตัวเลขตรงนี้วิ่งแล้ว ตัวเลขตรงนี้วิ่งอยู่ แต่ยังไม่ขยับ จะให้มันทำงานยังไงอ่ะ ต้องไปที่ตัวนี้ครับ ปึ้ง ปึ๊บ เสียงของมันแล้วอะไร volume เห็นไหมครับ ฟึบ เห็นไหม เห็นที่มิกเซอร์ไหม ทำงานแล้ว คราวนี้เราจะ control ได้แล้ว ผมจะกดคอร์ด เห็นไหม ไปตามมือเราแล้ว อ่า เห็นไหมครับ แค่นี้เอง คราวนี้ผมอยากได้ layer เสียง string เข้ามา ทำไง ทำไง ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อก่อน Piano Piano บวก Pad ก็ได้ อ่ะ P A D Pad ผมตั้งชื่อตรงนี้นะ Piano Pad เอาง่ายๆก่อนนะครับ ผมไปที่ track เดิม ยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตรงนี้นะ ไปที่ตรงนี้ครับ หน้ามิกเซอร์ แล้วก็กดตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ add add instrumental strip นะครับ กดไปเลย มันจะเพิ่มมาให้อีก track หนึ่ง เป็น track ที่ว่างเปล่านะครับ คราวนี้เราจะใช้เสียง pad อะไรล่ะ ใช้เสียง pad อะไร ผมก็ไปตรงนี้ เหมือนเดิม Channel Layer หรือจะ add instrument เข้าไปก็ได้ ถ้าเรามีนะครับ นะ ถ้าเรามีนะ แต่ผมจะใช้เสียงของมันก่อน ผมก็ไปที่เดิมเหมือนกัน ผมเสียงอะไรที่เราใช้บ่อยๆ แล้วเราชอบอยู่ อ่า ผมจะ ผมใช้เสียงนี้บ่อยๆ D R E A M S T R I N G Dream String File หาเลย หาเลย อ่า เจอแล้วขึ้นมาแล้ว Dream String นะครับ ปึ้ง กดไปเลย ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม มาแล้วนะครับ ตอนนี้มันยังมาเต็ม เห็นไหมครับ เราไม่สามารถ control ได้เลยว่าเสียง string เราต้องการให้มันดังหรือเบาแค่ไหน มันมาเต็ม เหมือนเดิมไปที่หน้า Layout ครับ นะตอนนี้ ตรงนี้ vertical หนึ่ง เราเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอะไรดี พารามิเตอร์อย่างเดียว เดี๋ยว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 ช่างมันก่อน เรา add อันนี้เข้ามาก่อนที่สำคัญกว่าคือเราต้องการ control volume ของตัว pad เอ้ยตัว pad นะครับ อ่าครับทำให้มันเล็กลงก่อน อ่าทำขยับให้มันเล็กลง อ่ะ เท่ากันละ เท่ากันไหมไม่เท่า เหมือนจะ เหมือนจะใหญ่ไปนิดนึง โอเค อ่ะ พอแค่นี้ก่อนนะ เหมือนเดิม ตอนนี้ผมจะใช้ Channel สอง Parameter เอ้ย ใช้ ใช้ตัวที่ Nano Control Track สอง นะครับ ตอนนี้มันเป็น มันส่งเข้าไปเป็น Control หนึ่ง ซึ่งมันไปชนกับเห็นไหม ชนกับ Modulation ตรงนี้เห็นไหมครับ ข้างล่างเนี่ย มันไปชนกับตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับ ผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้ออกไปก่อน ผมเปลี่ยนตัว Control ตัวนี้ออกไปก่อน ไม่เอา as unassign ไปก่อน อ่า โอเค unassign ไปแล้ว ตอนนี้กลับไปที่ตัวเดิม ผมเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น channel หนึ่ง ปึ้ง เอ้ย channel สิบหก module modulation เปลี่ยนตัวเลขให้มันตรงกันก่อนนะครับ channel ผมก็จะเป็นหนึ่งถึงสิบหก ก็ได้ หรือจะเป็น สิบหก fix ลงไปเลยก็ได้นะมาแล้วเห็นไหม มาแล้วคราวนี้กลับไปที่หน้า edit ครับ กลับไปที่หน้า edit ปึ้ง คลิกตัวนี้ครับ แล้วก็เมื่อกี้เราจะ control อะไร เรา add เสียง string เข้าไปใช่ไหม เราต้องไปกดที่เสียง string แล้วก็ไปที่ volume ปึ้ง มาแล้วเรียบร้อย เห็นไหมตอนนี้เสียง string ดูมันจะแหลมเกินไป เราก็ไป อี คิว มันนะครับ ใช้นี่ก่อนเลย ง่ายๆ อย่าไปคิดอะไรเยอะตอนนี้ ใช้ตัว อี คิว ที่เขาให้มาเป็น preset ก่อนนะครับ เป็น warm ก็ได้ pad warm นะครับ แต่มันดูมันจะทุ้มไป เดี๋ยวลองฟังดูก่อน มันก็จะได้อุ่นๆ เห็นไหม เราก็ขยับตรงนี้มานิดนึงก็ได้ อ่าเห็นยัง แค่นี้เองอ่ะ แค่นี้เองครับ คร่าวๆเนอะ อีกสักเสียงไหม อีกสักเสียงก็ได้ จริงๆผมควรจะเรียงเป็น แต่ช่างมัน อ่ะ ผมจะเอา อี พี อี พี เข้ามาอีกเสียงหนึ่งครับ ทำให้ดูอีกอันหนึ่ง เหมือนเดิมเลย ผมตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็น Piano Pad อี พี นะครับ อี พี เดี๋ยวผมจะใช้ track ที่สามนะ ใช้ใช้สไลด์ที่สามใน Nano แต่ตอนนี้ต้องสร้างตัวนี้ก่อน add instrumental strip เข้าไป ปึ้ง ยังไม่มีเสียงเหมือนกัน คำนี้ผมจะใช้ใช้อะไรล่ะ อี พี ใช้ข้างนอกแล้วกัน ใช้ plug in ข้างนอก อ่า นี่เป็น plug in ข้างนอก Synology อ่ะโอเค เรียบร้อย add plugin เข้าไป เดี๋ยวเราต้องไปเลือกเสียงก่อน รอสักครู่ มาแล้ว อ่ะ เอาเสียงอะไรดี เอ็ม เค แปดสิบ ก็แล้วกันนะ ไม่มา เอ็ม เค มีไหม เอ็ม เค เอ็ม เค อ่า อันนี้แล้วก็แล้วกัน เอ็ม เค แปดสิบ อี พี นะครับ อ่า เหมือนเดิมเลย มันยัง control อะไรไม่ได้ เราต้องไปสร้าง layout ให้มันเลือกสไลด์เข้ามาอีกหนึ่งตัว ปึ้ง ฟึบ จัดการ ให้มันดูเท่าๆกันก่อน ดูมันจะใหญ่เกินไป สไลด์ที่สามนะครับ เอาคร่าวๆนะ ผมไม่ไม่ทำให้มันดูสวยงามนะ ตอนนี้เอาแค่ให้เข้าใจกัน เหมือนเดิม สไลด์ที่สาม กด assign ขยับสไลด์ที่สาม ปึ้ง ทำงานแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหม channel ตรงกัน number ตรงกัน เป็นอันใช้ได้ Control ใช้ Control สอง Channel สิบหก อ่า Control สอง อันนี้คือ Bridge Channel สิบหก อ่า โอเค ตรงกันแล้ว กดออกนะครับ ตรงกันแล้วนะ ไม่ตรง ทำไมมันเปลี่ยนไปเป็นยามา <laughs> แล้วเป็นเดี่ยว เออ มันต้องอันนี้ อ่ะ โอเค เรียบร้อย ทุกอย่างตรงกันแล้ว ทำงานแล้ว ไปที่ Edit ครับ เหมือนเดิมเลย คลิกที่ตัวมัน แล้วก็ไปที่เสียงที่เรา add เข้ามาเมื่อกี้นี้เป็น อี พี อันนี้เป็น plugin นอก มันจะขึ้นเป็น Instrument สาม นะครับ มันจะไม่ auto แต่ถ้าเป็นที่มันอยู่ใน เป็น Stock Plugin ที่มันมากับตัว Logic เนี่ย มันก็จะขึ้นชื่อให้เลย เหมือนเดิมครับ เลือกเป็น Volume ทำงานแล้ว ขยับสไลด์ที่สาม เห็นไหม คราวนี้เราก็ balance ได้เลย เวลาเราเล่นสด เราจะปิดหรือเราจะเปิดมันก็ได้ balance ได้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับอ่า pad ดังเกินไป เอาลง เห็นไหมแค่นั้นเอง แค่เนี้ยปิด หรือจะเสียงสตริง เปิดเปียโนขึ้นมา เบาแพดลง แค่นี้ก็จบแล้ว เอา อี พี ขึ้นอย่างเดียว เห็นไหมครับ แค่นี้เอง สะดวกมาก เวลาเราจะไปเล่นสดแล้วเราไม่อยากแบกคีย์บอร์ด แต่เราสามารถใช้เสียงจาก Nano เอ้ย ใช้เสียงจาก MainStage แล้วก็มีคีย์บอร์ดใบ้สักตัวหนึ่ง หรือจะใช้คีย์บอร์ดของร้านก็ได้ ง่ายนะครับ สวัสดีครับ